สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ว่าจะจัดรายการสดนะ แต่ว่าอีกแล้วมีปัญหากับทาง YouTube นะ คือส่งสัญญาณไม่ได้นะ บอกว่าเกินโควต้าอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวต้องรอนะ กะว่าคืนนี้ที่เมืองไทยนะประมาณ ไม่รู้ละ สองทุ่มอาจจะเป็นไปได้นะ ก็ถ้าพี่น้องว่างนะมาเจอกันนะครับคุยกันสดๆ ประเด็นนี้น่าจะเป็นเรื่องของ สถาบันกษัตริย์นะวันนี้อนุรักษ์นิยมเนี่ยเขา โฆษณาชวนเชื่อกันแบบโอ้โหนะ เต็มสตรีมว่างั้นเถอะนะ มันน่าสนใจอะผมว่านะแล้วก็ เราควรจะมานั่งคุยกันว่าบ้านเราเมืองเราจะเดินกันต่อข้างหน้ายังไงดีนะ เพราะว่ากษัตริย์เนี่ยเขาท่าทางจะไม่ยอมนะ ไม่ยอมแล้วเนี่ยนะก็อาจจะรุกกลับด้วยนะ แล้วก็วางรากวางฐานคือเราเข้าใจว่ากษัตริย์เนี่ยเขาต้องอยู่ แล้วผมเองก็ไม่ได้มีเจตนารมณ์ที่จะต้องไป ล้มล้างอะไรกันนะทุกคนมันมีอยากจะอยู่ นะครับ แล้วมันก็ควรจะอยู่ด้วยกันได้อย่างเงี้ย แต่นี้ ลักษณะที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ยอมรับเลยนะว่าผมเองก็ยังรู้สึกว่า อย่างนี้มันต้องล้มไม่ใช่อย่างนี้ต้องถอนนะอย่างนี้ต้องล้ม คือเป็นอย่างเงี้ยชัดขึ้นทุกทีทุกทีนะ คือเราไม่มีความเชื่อมั่นในเชิงที่เหลือแต่ตัวที่เป็นกังวลมากกว่าเนี่ยก็คือ อนุรักษ์นิยมที่มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้ คือไม่ลืมหูลืมตานะ แล้วที่สุดแล้วเนี่ยคือการรักษาบรรกษัตริย์ผมจะไม่มีปัญหาเลยนะ แต่ถ้าเลยเถิดไปถึงการไม่แยกถูกแยกผิดเนี่ย เรื่องที่ เกี่ยวกับหลักการประชาธิปไตยนี่คนจะไม่พูดกันละ คือคนไทยเราเนี่ยปัญหามันเป็นอย่างเงี้ย คือสาระพูดกันไม่ได้แต่แบ่งข้างแล้วก็ นะสาระเวลามองด้วยการแบ่งข้างเนี่ย มันจะไม่เอาความจริงมา มันจะไม่สร้างสรรค์แล้วมันหาบทสรุปไม่ได้ก็จะเป็นการแตกแยก นะแล้วก็เข้าไปอยู่ใต้สูตรแบ่งแยกและปกครองนะนี่ไม่เป็นผลดีกับบ้านกับเมือง เพราะนั้นนะครับเดี๋ยวลองดูนะถ้าสมมุติว่า นะ YouTube ไม่มีปัญหานะ ก็เจอกันตอนหัวค่ำที่ประเทศไทยถ้าใครบ้างนะ ก็โอเคนะตามนี้นะครับ มาทั้งทีเนี่ยเปิดไมค์แล้วก็เดี๋ยวจะร้องเพลง <laughs> นะ เป็นเพลงเสียงแหบในช่วงนี้ไม่ทราบจะเป็นยังไงลองดูนะ ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร มาดล จิต มาดล ใจ เสน่หา รัก นี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเย้า เราให้เฝ้า ร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา อยู่อุรา ให้ลง ลำพอง สงสารใจ ฉันบ้าง หวาน อย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย เสียงแหบ ทำงานเพลินแล้วลืมดื่มน้ำนะ สงสาร ใจ ฉันบ้าง หวานอย่าสร้าง รอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย <laughs> แล้วเจอกันนะถ้าไม่มีอะไร ผิดปกตินะครับ